เรื่องผีผีหัวขาดในห้องเช่า ณ ชานเมืองเงียบสงบแห่งหนึ่งมีห้องเช่าเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมทางรถไฟ ตัวตึกไม้สองชั้นดูทรุดโทรมสีลอกล่อนหน้าต่างบางบานแตกบางห้องประตูเอียงเหมือนจะหลุด เวลารถไฟวิ่งผ่านตอนดึกเสียงมันจะสั่นสะเทือนไปทั้งตึกเหมือนตึกจะถล่มได้ทุกเมื่อ ถึงแม้มันจะดูน่ากลัวแต่ค่าเช่ากลับถูกมากอย่างไม่น่าเชื่อจนยังมีคนทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆ พิมพ์หญิงสาววัย 24 เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานในเมืองเธอไม่มีญาติไม่มีเพื่อนจึงต้องหาห้องพักที่ถูกที่สุด เธอมาลงเอยที่ห้องเช่าแห่งนี้ด้วยความคิดว่า แค่หลับนอนก็คงไม่มีอะไรหรอก เธอได้ห้องเลขที่ 203 ห้องมุมสุดของชั้นสอง ตอนเจ้าของหอส่งกุญแจให้แกมองหน้าเธอนิ่งๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า อย่าเปิดประตูตอนตี 3ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไรทั้งนั้น เธอแอบขำในใจคิดว่าเจ้าของหอแค่อยากหลอกให้กลัว แต่ก็พยักหน้ารับเพราะไม่อยากต่อล้อต่อเถียง ในคืนแรกพิมพ์วางของและจัดห้องเสร็จตอนประมาณ5 ทุ่ม เธอรู้สึกได้ว่าห้องนี้เย็นแปลกๆ ทั้งที่ไม่มีแอร์ลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาน้อยมาก แต่เธอกลับรู้สึกหนาวจับใจ ผนังห้องด้านหนึ่งมีรอยคราบน้ำสีน้ำตาลคล้ำยาวตั้งแต่เพดานลงมาถึงพื้น เธอพยายามไม่คิดมากและรีบเข้านอน เวลาประมาณตี 1:30ขณะที่พิมพ์กำลังจะเคลิ้มหลับ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินหน้าห้อง ตึกตึกตึก มันไม่ใช่เสียงเดินปกติแต่เหมือนมีบางอย่าง ลากเท้าผ่านห้องไปช้าๆ พิมพ์คิดว่าเป็นเพื่อนห้องข้างๆ จึงไม่สนใจ แต่ทันใดนั้น ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นช้าๆชัดเจนและหนักแน่น พิมพ์ขนลุกซู่ทันทีเธอมองนาฬิกาตี 3ตรงแป๊ะ คำเตือนของเจ้าของย้อนเข้ามาในหัวทันที เธอรีบคลุมโปงข่มตาให้หลับ แต่เสียงเคาะกลับเปลี่ยนเป็นเสียงข่วนข่วนเหมือนเล็บคนหรืออะไรบางอย่างกำลังกรีดข้างประตู ตามมาด้วยเสียงหายใจแผ่วๆติดประตู แฮกแฮกเปิดประตู เธอแทบไม่กล้าขยับตัวทั้งคืน จนกระทั่งเสียงเงียบไปเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เช้าวันต่อมาเธอลงไปถามแม่บ้านชรา แม่บ้านนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว ห้อง 203 น่ะเคยมีคดีฆาตกรรมเมื่อ10 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งถูกแฟนหนุ่มจับได้ว่าเธอจะหนีไปมีคนใหม่ เขาลงมือฆ่าเธอแล้วตัดหัว ลากศพไปไว้ในห้องน้ำส่วนหัว หายไป จนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอ หลังจากนั้นพิมพ์เริ่มเจอเรื่องแปลกทุกคืน บางคืนได้กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งทั่วห้อง บางคืนได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังจากใต้เตียง แต่ที่แย่ที่สุดคือในกระจกห้องน้ำ เธอเริ่มเห็นเงา ผู้หญิงที่ไม่มีหัวยืนอยู่ข้างหลังเธอ คืนสุดท้ายพิมพ์โทรหาน้องสาวว่าจะย้ายออก แต่ก่อนเที่ยงคืนเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง กระแทก ผนังห้อง ตุบตุบตุบ มันดังต่อเนื่องเหมือนใครบางคนโยนของหนักๆใส่กำแพง เธออดใจไม่ไหวลุกไปเปิดประตูคิดว่าไม่มีอะไรแน่นอน เธอเปิดออก ไม่มีใคร แต่สิ่งที่เธอเห็นคือ หัวของหญิงสาววางอยู่หน้าห้อง ดวงตากลวงโบจ้องมาทางเธอ และเธอได้ยินเสียงฝีเท้าจากหลังทางเดิน ร่างของผู้หญิงชุดนอนสีขาวเลอะเลือด เดินเข้ามาช้าๆ แต่ไร้หัว มือของมันยื่นมาเหมือนจะคว้าอะไรบางอย่างจากเธอ หัวของฉันอยู่กับเธอใช่ไหม พิมพ์กรีดร้องก่อนที่เสียงทุกอย่างจะเงียบลง เช้าวันต่อมา เจ้าของหอเจอห้อง203ถูกล็อกจากข้างใน ไม่มีเสียงตอบไม่มีใครเปิด แต่ในห้อง มีกลิ่นคาวเลือดโชยมาจากใต้ประตู และไม่มีใคร เคยเจอพิมพ์อีกเลย ตั้งแต่นั้นมา ห้อง203ถูกปิดตาย แต่คนในห้องข้างๆยังได้ยินเสียงเคาะเบาๆเป็นบางคืน ก๊อกก๊อกก๊อก ช่วยหาหัวให้ฉันที